ที่ TRUEIDEA นั่นก็คือระบบเครือข่ายเนาะขายตรงอะค่ะคือมันไม่เหมือนที่อื่นนะเอาบอกตรงๆเลยพี่พี่ไม่อินกับเครือข่ายที่อื่นเพราะว่าเหมือนว่าพี่เข้าไประบบหรือว่าแผนอะไรพี่เข้าไม่ถึง ค่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันทำยาก ค่ะแต่ที่เนี้ยแผนง่าย พี่ปัดนะคะชื่อเล่นชื่อปัดค่ะภราดาศรีเนตรค่ะตอนนี้เหรอหืมห้าสิบบวกบวก <laughs> ไม่สะดวกแก่นะคะก็เดิมทีก็พี่ทำธุรกิจส่วนตัวตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะ อ๋อจากการได้ได้รับสินค้าคือน้ำด่างอัลคาไลน์ที่มีมีคนมาแนะนำพี่ให้ดื่มน้ำด่างอัลคาไลน์ตัวนี้ค่ะ รู้สึกเฉยๆค่ะเพราะว่าคือตอนนั้นมันก็ไม่เชิงเฉยๆแล้วนะคะเพราะว่าคือตอนนั้นอะที่บ้านพี่อะเขาดื่มน้ำไอ้สมุนไพรกันช่วงโควิดเลยอะค่ะโควิดหนักมากที่สามารถเราไม่ออกจากบ้านเลยอะค่ะก็มีคนมาแนะนำให้พี่ว่าน้ำตัวนี้มันจะสร้างภูมิต้านทานทำให้เราไม่ติดโควิดได้ง่ายเออพี่ก็อ๋อโอเคค่ะเลยลองสั่งมาสักแค่ลังเดียวคือพี่เป็นคนที่ว่าดูแลสุขภาพด้วยการดูแลทางด้านอาหารเสริมเป็นคนที่ชอบประมาณนี้ไม่ชอบพึ่งยานะคะ ใช่ค่ะจากคือทุกตัวเลยนะคะที่ที่พี่พี่พี่ทานอยู่นะคะไม่ว่าน้ำด่างแล้วก็เรื่องอาหารเสริมทุกตัวนะคะแล้วตอนนี้ยิ่งมาตอนหลังก็มีการมีผลิตภัณฑ์เรื่องน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาถูบ้านใช่ไหมคะแล้วก็ล่าสุดเป็นยาสีฟันเนี่ยค่ะก็ดีมากคือพี่ไม่ได้ใช้สินค้าของตัวอื่นเลยค่ะใช้แต่แบรนด์เราหมดเลยค่ะ คือพี่พี่ชอบ บริษัทเพราะว่าคือบอสเองนั่นแหละค่ะแล้วก็แม่ดาวให้ความกันเองกับพี่มากนะคะแล้วก็มีความอบอุ่นแล้วก็ในเรื่องที่ว่าที่ TRUEIDEA นั่นก็คือระบบเครือข่ายเนาะขายตรงอะค่ะคือมันไม่เหมือนที่อื่นนะเอาบอกตรงๆเลยพี่พี่ไม่อินกับเครือข่ายที่อื่นเพราะว่าเหมือนว่าพี่เข้าไปเข้าไปเหมือนซื้ออาหารเสริมเขาทานใช่ไหมคะแล้วก็ระบบหรือว่าแผนอะไรพี่เข้าไม่ถึงค่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันทำยาก ค่ะแต่ที่เนี้ยแผนง่ายแล้วก็พี่ก็เป็นคนที่ว่ามันอินมากในเรื่องที่พี่ได้รับสินค้าจากที่นี่ได้ได้ได้ทานเองนะคะแล้วมันก็ทำให้เรากล้ามั่นใจที่จะไปแนะนำคนอื่นนะคะ หลักแสนแสนแล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่ประมาณหลายแสนแล้วค่ะจากที่พี่แบบทำเป็นคู่กันกับธุรกิจของพี่อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้รู้สึกมันจะแบบพี่อินแล้วค่ะจะทำเป็นธุรกิจส่วนจากธุรกิจส่วนตัวที่มีทำอยู่ตอนนี้คือมาแทนเป็นเต็มเป็น
ทำเป็นอาชีพละ
full time แล้วค่ะ
ตอนแรกกะทำเล่น
ใช่ค่ะคู่กันนะคะพี่เพราะว่าเราก็แบบทำเพราะว่าจากที่ว่าเราไปได้นำคนอื่นแล้วก็เราทำให้เรามีรายได้ ถูกต้องเลยค่ะแล้วไม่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 ผิดหวังเลยค่ะพี่ไม่มีความไม่มีความเสี่ยงแล้วก็ไม่ไม่ได้เสียอะไรเลยอะค่ะค่ะพี่ได้แต่สุขภาพที่ดีมากค่ะแล้วแล้วก็รับรายได้ค่ะแล้วก็มีสังคมเพื่อนฝูงที่น่ารักทุกคนนะคะในบริษัทนะคะ พี่อยากบอกนะคะว่าคือพี่อยากให้ทุกคนน่ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการที่ว่าเราอ่ะมามากินหรือว่าลองทดลองก่อนก็ได้ค่ะว่าว่าสินค้าที่นี่จริงอย่างที่ที่พี่เป็นอยู่หรือเปล่าเพราะว่าพี่กินแล้วสุขภาพมันดีจริงๆด้วยด้วยผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวนะแต่สำคัญคือเราต้องดูแลสุขภาพเราสำคัญเลยค่ะแล้วก็พอว่าสุขภาพเราดีใช่ไหมคะเราก็ไปบอกต่อคนแล้วทำให้เรามีรายได้ง่ายๆนี่เองค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะ